เสกแล้วก็บทเพื่อที่จะให้พญานกคุ้มนั้น
สวัสดีครับมาเร็ว มามา
มีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
สวัสดี เอฟ ซีทุกคนทุกท่าน
นะจะให้บูชากันต่อไปก็จะมีมวลสารต่างๆที่ได้รับมาทั้งหมดเก้าประการด้วยกัน
สวัสดีอยู่กับเรา ช่องสายฝนแฟมิลี่มามา มาพี่อย่าไปอันนี้
นะครับ มวลสารชนิดหนึ่งที่จะบดผสมเป็นมวลสารในพญานกคุ้มนั้นก็คือเทียนแพ
มามา มามา
ซึ่งสมเด็จพระสังฆราช
มา เหนียวเหนียวอืม
เจ้านะครับ
มามา
สมเด็จพระญาณสังวร
เออ จ่าก่อนจ่าสวย
สร้างเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดรุ่น
จ่าสวย
หกร้อย ปีวัดเจดีย์หลวง
มามา
จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่จะมาบดเป็นมวลสารด้วยชนิดที่หนึ่ง
มัง
ชนิดที่สองนั้นเป็นตะกรุดงาช้างหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ชนิดที่สามนั้นเป็นมีดอาคมงาช้างหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันจากจังหวัดนครสวรรค์
นี่เนาะ ฮัลโหลสวัสดีสวย มามามา นี่ก็จะเป็นการ
นะครับชนิดที่สี่นั้นเป็นเบี้ยแก้นะครับมีสามเบี้ยด้วยกันหนึ่งก็คือ
ปลุกเสก
เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นะครับชนิดที่ห้านั้นก็จะเป็นลูกประคำ เป็นลูกประคำของหลวงพ่ออุตมะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นที่จะนำมาเป็นมวลสารของพญานกคุ้มในครั้งนี้ชนิดที่หกเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพร นะครับรุ่นเมตตาบารมีแพรปีรุ่นเก้าสิบสี่นะครับ
ก็จะ จะสร้าง สร้างวัตถุมงคล
พญาสมเด็จนะครับของ
แจก ไอ
หลวงพ่อแพร
หาสมสม
ชนิดที่เจ็ดนั้นเป็นปลาตะเพียน
สมทบทุน สร้างอุโบสถ
ทองคำหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นทองคำจริงนะครับเป็นปลาตะเพียนที่เป็นทองคำจริงที่จะมาบดเป็นมวลสาร
วัดป่าอาเจียงเนาะ เป็นเจ้าภาพ ลูกศิษย์ลูกหาของ
นะครับในการสร้างวัตถุมงคลพญานกคุ้มในครั้งนี้ ชนิดที่แปดนั้นเป็นเต่ารุ่นปลดหนี้หลวงปู่หลิว
ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ
นะครับวัดไร่แตงทองกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมและชนิดที่เก้าก็คือพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนะครับที่จะนำมาบดเป็นมวลสารแล้วก็สร้างเป็นพญานกคุ้มแล้วก็ทำการสมโภชนะครับเพื่อเป็นศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะให้สาธุชนผู้สนใจนั้นได้ บูชาเป็นสักการะรายได้ทั้งหมดนั้นก็จะมอบมาเป็นบุญกฐินแล้วก็สร้างโบสถ์ที่วัดป่าอาเจียงแห่งนี้นั่นก็คือวัตถุประสงค์ที่จะเดินทางมา อ๋อหลวงพ่อของหลวงพ่ออีกเยอะมากนะครับมวลสารที่ ที่หลวงพ่อได้เมตตาเป็นอย่างสูง นะครับที่จะร่วม เป็นวัตถุมงคลอันสำคัญ ที่มีมูลค่า มหาศาลตีเป็นค่าทาง เงินและก็ทรัพย์สินไม่ได้นะครับเป็นมูลค่าทางจิตใจเป็นสิ่งมงคล หลวงพ่ออันนี้เป็นอะไรครับอันแรก เป็น เป็นสีผึ้งนะครับ เป็นสีผึ้งศักดิ์สิทธิ์ นะครับที่ผสมเสร็จแล้ว จากนั้นก็มีมวลสารหลายชนิด ข้าวสารกลายเป็นหิน เป็นนกช้างนะครับ
ทางนี้ดิ
รกรกช้างนะครับรกของช้าง
นาไม่หนีเลยเออ
งาช้างกลายเป็นหินนะครับ อายุหลายล้านปี อันนี้ก็เป็นมวลสารที่ที่ที่เป็นอวัยวะหนึ่งของช้างนะครับ จนกระทั่งกลาย เป็นหินนะครับ มีพระมีวัตถุมงคล ขี้เหล็กไหลจันทคาต
ก็ จะเป็นการ
ครับ
สร้างเหรียญ
มีเหรียญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อ
สมทบ กฐินเนาะ
นะครับได้
อืม เอฟ ซี ท่านใดจะ
สะสมมานะครับ งาช้างงากระเด็น
จะจับจอง
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญอย่างมากมายนะครับ
ก็ ติดต่อมาทาง
อันเป็นมงคลทั้งธูป
ช่องเด็กหญิงสายฝน
ทั้งตะขอช้าง
Family ได้
นะครับ แล้วก็ข้าวสาร ปัจจัย หลายสิ่งหลายอย่างล้วนแต่เป็นวัตถุอันเป็นมงคลนะครับ
ก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดู
งากระเด็นด้วย นะครับ อันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับไปถึง
มาดูช้าง
พี่น้องประชาชน นะผู้มีจิตศรัทธาที่จะได้รับพญานกคุ้ม
ไปสายฝนไปสายสายฝน
ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคลที่ติดตัว
ขวัญขวัญขวัญ
นะครับ เอาไว้ไปสักการะให้เกิดความเจริญร่ำรวยแก่หน้าที่และการงานสืบไปนี่ก็คือวัตถุประสงค์อันยิ่งใหญ่ที่ได้เดินทางกันมา
เออขวัญเลย
ในครั้งนี้สำหรับพิธีอันเป็นมงคลวันนี้ก็จะทำแบบเต็มรูปแบบนะครับ เต็มรูปแบบทุกประการ ถึงเวลาที่ผมจะไปทำภารกิจต้องเดินทางนั้น ผมก็จะเดินทางออกไปก่อน แต่พิธีสำคัญก็ยังดำเนินการไปตามปกตินะครับ ผมจะเดินทางออกไปจากที่นี่ไปถึงที่สถานีนั้นแค่ถึงเวลาเก้าโมงครึ่งเท่านั้นก่อนเก้าโมงผมเดินทางออกจากที่นี่
สาธุ ขวัญขวัญเงินทำไมซึมเศร้า อยากได้เมียบ่ มาเร็วฝนมามา
นะครับ หลังจากที่ผมได้จุดธูปเทียน นะครับ บอกกล่าววัตถุประสงค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มามา
ซึ่งเป็นจุดสำคัญ
อ่า
ฝากช่องควันมังเจ้าช้างสุรินทร์ด้วยนะครับผม
นะครับผมก็จะเดินทางออกไป
อ่า
อันนี้ก็คือได้ตระเตรียมไว้ในที่
น้องก็บัวบานบัวบาน
เออ
คณะสงฆ์นะครับคณะพวกเราในวันนี้
ลูกพี่มี
ทำไมไม่แต่งตัวสวยๆเหมือนเขาหน่อย
สำหรับ วัตถุมงคลพระนกคุ้มนะครับที่
นี่ช้างสวยไม่ต้องแต่งตัวก็สวยครับ
ท่านจะได้รับ
ขึ้นไปยืนอยู่บนเลย
นะครับก็
นี่
นี่ยืน
ให้
ไม่
อยู่นี่นะ
ท่านได้บูชา
ไม่ไม่การสั้นนะหมดนี่
ผ่านบัญชี
มีอันเดียวนี่แหละ
ยืมนะครับ
เลขที่สาม
อืม นี่ก็
หกสี่ สองห้าเก้าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด
สายฝนเนาะ ไอ้น้อง สายฝนแล้วก็
ใหม่นะครับสามหกสี่
ตรงนั้นก็
สองห้าเก้าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด
บัวบาน
ไปเลยละไปเลยทักทายเลย
ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาขาศรีรังสิตดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงครับ
ไปทักทายเลย ตามสบายเลยครับ
ทั้งหมดนี้ก็จะถวายหลวงพ่อเอาไว้เพื่อบทเป็นมวลสารนะครับสำหรับการสร้างพญานกคุ้มต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญพระครูประกรรมครับ
สวัสดีครับ นี่ก็ บัวบานก็มาเนาะ อืม ก็ข้างในก็จะได้เริ่มพิธีแล้ว
ทุกคนกล่าว สามครั้งต่อไปว่าตามนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาว่าตามครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้างในก็
ขออัญเชิญ
เริ่มพิธีแล้วนะครับ
ขออัญเชิญ
ปฐมบรมครู
ปฐมบรมครู
พ่อปู่หมอกำลวงปืด
พ่อหมอกำลวงปืน
พานากา
ทานกา
พญา
ปัญญา
พ่อปู่หมอกำลวงปืด
พ่อครูหมอกำลวงปืน
ปฏิยายะ
ปฏิยายะ
พ่อปู่หมอกำลวงปืด
พ่อหมอกำลวงปืน
พระหมอเท่า
พระหมอเท่า
พ่อปู่หมอกำลวงปืด
พระหมอปัวกำลวงปืน
พระครูประกรรม
พระครูประกรรม
พ่อปู่หมอกำลวงปืด
ข้างหน้าก็
พระหมอกำลวงปืน
มีสายฝน
พ่อปู่หมอกำลวงแก๊ส
ของเรา
พ่อหมอกำลวงแก้
พ่อปู่หมอกำลวงสะด
อันนี้อยู่
พ่อหมอ
ำ
ควานควาน
พระหมอกำลวงสดำ
พ่อปู่หมอกำลวงเสดียง
ทำไมแม่ อาบน้ำหล่อๆหน่อย
พระหมอเสดียง
พ่อปู่หมอกำลวงจ่า
พ่อพระหมอกำลองจา
พ่อปู่หมอกำลวงโกลน
ช้างจะสวยครับไม่ต้องอาบน้ำก็สวยครับ
อ๋อ
หมอพระกรรม
หมอประกรรม
หมอหลวง
หมอหลวง
คนควาย
ชุดอยู่ไหนหมดชุดเนี่ย
คนควาย
กอดเรีย
อยู่บ้านครับ
ควานเกีย
มามา
หมอทุกระดับชั้น
หมอทุกระดับชั้น
มา
ตลอดถึงภูมิเจ้าที
หมดละบ่
่
ภูมิ
สวัสดี
เจ้า
ก็บอก
นะครับ
ที่
หอบ
สวัสดีนะครับ
พระแม่
หอบมา
สวัสดี
ธรณ
แน่นั่น
ทุกท่านนะครับยินดีต้
ี
พระแม่ธรณี
อนรับสู่ช่องควานหมังเจ้าสุรินทร์
พระแม่คงค
อ่า
นะครับวันนี้
เดี๋ยว
า
เรานะครับมางาน
ครับ ควานหมังควานหมัง
พระแม่โพโส
ไหว้สามค่ำนะครับผม
พระแม่โพศพ
เราจะมีแม่ทองใบนะครับแม่กำไร
แม่พระเพลิง
แม่พระเพลิง
แม่ผักบุ้งนะครับ
แม่พระพาย
ทองนะครับดาวดาวทองใช่ไหม
แม่พระพาย
นายวิยาบาล
ครับนี่ ดาวทองวันนี้ก็จะหัวตกๆหน่อยนะ
นายพยาบาล
นาคราช
ครับเพราะว่า
นาคราช
ใต้บาดาล
ใต้บาดาล
บัวบานนะครับ
แม่ครูบาอาจาร
ตั้ม
แม่ครูบาอาจารย์
ย์ เทวดาผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้
เทวดาผู้ดูแลสถานที่
ในสายฝนก็
ทุกภพทุกภ
ไม่ตกเลยคูรับ
มิ
นะครับเพราะว่า
ฝนมามาฝนวันนี้
อากองเอ้ย
เบียดยังงัน
ผู้เป็นเจ้าป่าเจ้าเขา
ไปเบียดเขายังงัน
เจ้าเขา
ผู้ดูแลสรรพสิ่งทั้งมวล
ผู้ดูแลสรรพสิ่งทั้งมวล
เมื่อได้ยินเสียงเอิ้น
เมื่อได้ยินเสียงเอิ้น
เสียงขาน
เสียงขา
เสียงกยาเชิญชูเย
ควานไปใส่ควานมา
อะ เชิญรับเครื่องสังเว
ควานไปใส่ มาเร็ว
ย
มามา
มีหัวหมูตัวใหญ่
ฝนมา
หัวหมูตัวใหญ่
ไก่ตัวโต
ตัวโต
ผลหมากมากมาย
มากมาย
นานาประการ
นานาประการ
ข้าวสารอาหาร
ข้าวสารอาหาร
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
สมบูรณ์พูนผล
สมบูรณ์พูนผล
รับรองทุกคน
รับรองทุกคน
อิ่มหนำสำราญ
อิ่มหนำสำราญ
มาเร็วมามา
และเชิญชูพุทธาภิเษก
ฝน มามา
พุทธา เส
เสกเลขเสก
เบียดไปทั่วทีมเลย
เสกเลขเสกยัน
เสกเลขเสกยัน
เสกด้วยพระคาถาพัน
เสกด้วยพระคาถาพัน
เสกด้วยพระคาถาหมื่น
เสกด้วยพระคาถาหมื่น
เสกด้วยพระคาถาแสน
เสกด้วยพระคาถาแสน
ล้านโกด
ล้านโก
เชิญจูสมโพธิ
เสกจูสมโพธิ
เหรียญตะขอ
อันนี้ช้างก็
เหรียญตะขอ
ผ้ายัน
กี่เชือกนี่
ผ้ายัน
วัตถุมงคล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิ่งของทั้งหลาย เสกให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
มานี้
เสกอ่อนก่อนอ่อนเจ้า
เอ้ยมามาไปไหนน่ะ
มามามา
ละอ่อนดีปะเตา
มาลงมา
เออ
มามา
ดินตะเตา
อ่อนจะเวทจะงอ
มา อ่าสายฝนก็มานะครับผมนะครับ
อ่อนมั่งมีสี
อืม
อาบน้ำสะอาดสะอ้านเลยครับผม
สุข อย่าดิ้นทุกข์ดิ้นยาก
ไหนสะอาด
ยา
กีบอนนา
สะอาดยังไม่หูไปไหนโอ้
แต่ปะแต่แยง
ติ้งเอาไปดี
ตั้งแต่แรงจอดเป้า
ไปมา มา
เรียนก่อนเจ้า
ตั้งแต่ประเดากับปราง
ไปแล้ว
เราตะปราง
อ่าคลิปนี้ก็
วันนี้เรามานะครับหลายเชือกเลยนะครับ
ออยจูสมโพ
ไอ้เพียงเท่านี้
ธิ
โพ
จูละจูโลม
ดูช้างแล้วก็เอาไว้เท่านี้เนาะ
แต่จูแพลา
สวัสดีจ้า
จูเพลา
หากใครรู้จักหมด
สิบสองเชือกนะครับผมนะครับ
ใครจะรู้จักหมด
มา ครับมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับนี่ก็คือนะครับ
คำว่าโอกวายา
โอมช้างโอมใจ
ใจจำลุจูการ
ใจจำรู้จูการ
มามามา
ออขนา
มาเร็วมามา
อคณา
ละเอียดละออ
ละเอียดละอ
บุงขนา
บูคณา
น
มามามา
สิทธิด้วยน้ำคลำ
สิทธิด้วยน้ำครำ
สิทธิน้ำขโมด
มา
สิทธิน้ำขโมย
เจิญจูสมโพธิ
จูสมโพธิ
ลูกเสกอ่อนกรอ่อนเจ้า
ถอยทีนี้
กรวันเจ้
หนึ่ง
บุงขยม
า
ถอย
โปรดเนีย
พวกนิยมประกเนีย
เมียติเจียระอ
เจียรอ
อยากรออดเมียน
อยากรอเมีย
ถอยถอยถอย
สิทธิครูอาจให้
ครูอาจให้
หาจันไรไม่มี
นอนนิ่ง
หาอย่างไรไม่ม
ที่ได้ที่หมาน
ี ได้ที่ที่มา
โยการทรงสวง
โยกาทรงสว
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
นี่
สาธุการ
สาธุการ
ในกุศลเจตนา
กุศลเจตนา
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหล
ถอยถอยถอย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
าย ในกล่าวครั้งนี้ด้วยเทิน
เราครั้งนี้ด้วยเถิด
เส ก
เอ
เสก
เอ
เส ก สาธุสาธุสาธุ
ปะปะมา ปะ อืม
กันเด้อขอพ่อปู่ประกรรมทวดประกรรม
เอานั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าอาเจียงจังหวัดสุรินทร์ได้ช่วยเหลือ
นั่งลง
ในวันที่ ยี่สิบสองกันยายน
เออนั่งลง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นั่งลง
โดย
นั่งลงนี่ดิ
นายกิตติศักดิ์ยอดแก้วจะได้ไปทำเสนองานก่อสร้างอาคารสำนักงานทสล
เออ นั่งลง
สามชั้นของบริษัท ดี เอส International
นี่
Logistics จำกัด
นั่งลงนี่ดิ
ขอให้ได้ทุกอย่างราบรื่นได้รับผลก่อรับงานก่อสร้างอย่างไม่มีข้อโต้แย้งใดๆสาธุ
นั่งลง นั่งลง